ละครสั้นเรื่องชีวิตประจำวันของหนูไอริน
ช่วยหาย หรือว่ามาลักหลับอยู่ที่นี่
จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย
ไปได้มัน
เย่
นี่กะตีมือผมด้วย
ปิ้ว วิวโคตรสวยเลย ตอนนี้หนูไอรินยังไม่ตื่นเลย ดูสิอ่ะ
เอา
ฉันตื่นแล้ว
คุณนิด ทำไมมานอนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วสิ
ฉันไม่ได้อู้งานนะ ฉันเข้ามาเอาเครื่องมือแล้ว
เดี๋ยวนะทำให้ตากระพริบก่อน
อยู่ก็มีคนมาล็อกประตูฉันก็เลยออกไม่ได้อะ
ประตูล็อกเหรอครับ มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ แต่คนที่ถือกุญแจคือเธอไม่ใช่เหรอ โดยปกติประตูโรงเก็บเครื่องมือจะล็อกตอนเย็นเมื่อคนงานเอาเครื่องมือทั้งหมดมาเก็บ
ฉันโดนล็อกอยู่จริงๆนะ อุ๊ยตายละ หรือว่าจะเป็นผีบ้านผีเรือนมาล็อกประตูคะ
ผู้เขียน ไร้สาระ ฉันจะบอกอะไรให้ ตอนที่พวกเรามา
แปรงฟันดีกว่า
ทุกคนก็เห็นว่าประตูมันไม่ได้ล็อก ถ้าเธอจะมาแอบหลับ ก็โกหกให้มันเนียนๆหน่อย ในที่สุด ไปละ
ฉันไม่ได้โกหกจริงๆนะ
เสร็จแล้ว ล้างหน้าสักหน่อยดีกว่า ล้างมือ
หอมแรงแทงจมูก
เอาน้ำขึ้นมาล้างหน้า ชื่นใจ ไปเข้าห้องน้ำหน่อยดีกว่า
ไฮยาลูรอนเพื่อผมของคุณ L'Oreal Paris Elseve Hyaluron Moisture ด้วยไฮยาลูรอน
1 นาทีต่อมา เสร็จแล้วล้างมือดีกว่า
ไฮยาลูรอน Moisture จาก L'Oreal
อยู่ในห้องน้ำนานหน่อยเด้อ ล้างล้างล้างหิวข้าวแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว
ช่วยลดกลิ่นปากไม่จริง
ไปหาข้าวกินดีกว่า อยากรู้จังมีข้าวอะไรกินบ้าง
ลองการ์นิเย่เซรั่มยอดขาย
ไปเลยดีกว่าหิวไม่ไหวแล้วเนี่ย หุย สวยจังเลย ฉันซื้อไว้เหรอเนี่ย อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดนี่นะ ฉันลืมเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
ดูทีวีกด
ไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง
ค้นพบความหอมพิเศษจากปรับผ้านุ่มไฮยีน
ในตู้เย็นก็มีอะไรกินนะ แต่ไม่รู้จะกินอะไรดี อยากขี้เกียจทำด้วย
ทรงพลัง หอมยาวนาน 99 วัน
งั้นเอาน้ำมากินก่อนดีกว่า ได้น้ำมาแล้วกินดีกว่า
และ UHT
อร่อยมากเลยตอนนี้เพิ่งตี 5เอง
ง่ายๆที่บ้านลองดู
เปิดทีวีดูดีกว่า
น้ำปลาร้าตำนัวลุยเลยนะคะ
การ์ตูนลาพันเซลละกังชอบดู
ชิมอีกต่อยสักคำอ้าวหมดอร่อยหยุดไม่ได้น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ชอบดูมาก ฉันนั่งไม่ได้
ชิมซะหมดเลย
นั่งได้แล้ว
กังวลเรื่องกลิ่นเหงื่อเหรอก้าวใช้นี่ใหม่ Protex Perfume Purely ทับทิมช่วยปกป้องกลิ่นกาย
นี่สนุกจังเลย สนุกมากเลยอะ
12 ชั่วโมง
หุยฉันเพิ่งกลับมาดูตอนแรกนะเนี่ยดูจบไปหลายรอบละ
ตัวสะดุดอย่างเงี้ยมันจะไปเหยียบได้ไง Gillette Flexi White
น้ำหมดแล้วฉันเลยไปหยิบนมมากินนะฮ่า
กาแฟสำเร็จรูปขาวช่องจากเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับขาวช่องลองนะคะ
อร่อยอร่อย
ดูแลผิว
อิ่มแล้วว่าไม่รู้จะ
ต้องจุฬาเฮิร์บ
ช่วยจัดการสาเหตุสิว
กินอะไรอีกดีอ่ะฉันหิวแล้วด้วยเนี่ย
ต้องจุฬาเฮิร์บช่วยจัดการกลิ่นปาก ต้องเจเดนเฮ้ยก็จากจุฬาเฮิร์บเหมือนกัน
จะเรื่องผิว
เรื่องสาเหตุสิว หรือช่องปากพวกเรามั่นใจจุฬาเฮิร์บ
เอ๊ะโทรสั่ง อาหารกินดีกว่า
ครั้น
ไหนดูซิมีอะไรกินบ้างวันนี้
เราไม่เข้าใจกัน สนับสนุนโดย
ฉันชอบนั่งริมนะทำไมฉันไม่นั่งกลาง
เพดดิกรี
แต่นั่งกลางนี่แหละดีละ
เบอร์ดี้โรบัสต้า
โทรสั่งดีกว่า
แต่ว่าคุณนี่
หูแก๊ปมีอะไรน่ากินเยอะแยะเลยกินอะไรดีนะ
อาจจะเป็นลมจริงๆก็ได้ งั้นก็ถามลุงปันเอาเองแล้วกัน
อุ๊ยกุ้งล็อบสเตอร์ก็น่ากิน
คุณนิดอ่ะ มาบอกลุงปั่นว่าจะไปเอาเครื่องมือ
อุ๊ยอันนี้ก็น่ากิน
แล้วก็หายไปเลย
เฮ้ย
อ้าว
อันนี้อะไรเนี่ย
ถ้าคนจะเป็นลมจริง ๆเนี่ย เรื่องอย่างจะมาจู้เฮาว่ารอบประตูล็อกมันก็
ร้านเปิดใหม่เหรอ หูมีแต่ข้าวไข่ที่ฉันชอบเลยงั้นสั่งไข่ดาวมาละกันหนึ่งที่กด
บอกไปแล้วว่าเป็นลมยังจะดีกว่า
และไอ้โรงเก็บของเนี่ยมันน่านอนตายแล้วล่ะ
นะ เอ้ยเดี๋ยว เอาชานมไข่มุกด้วยดีกว่า
คิดกันบ้างหรือเปล่า
อันนี้เอากดปิ้ง
โอ้โห ลุงพร
เคสองอย่างกดสั่งเลยปิ้ง
มีคนเดินผ่านไปผ่านมาตลอดเลย
เสร็จแล้วรอดีกว่านั่งดูการ์ตูนลาพันเซลต่อ
จริงไหมจ๊ะพวกเรา
เฮ้สนุกจังเลย นั่งรองานตั้งนานละงานไม่เห็นเข้ามาสักทีเลยติ้งอุ้ยงานเข้ามาแล้วชานมกับไข่มุกกับ อ๋อข้าวร้านเปิดใหม่โอเคฉันรู้ละ เอารถคันนี้ดีกว่า
เล็ก ยังไงเราก็ต้องฟังทางนายสลาวด้วย
ฮิ
นี่พี่พูดจะบ้าเหรอคะ ใครมันจะมายอมรับว่าแอบไปนอนในเวลางาน
ไปซื้อข้าว
คุณเล็กว่าไล่มันออกไปเถอะค่ะ
ร้านนี้ใช่ไหมเนี่ย Cat Cafe เอ้ย คาเฟ่
พี่ว่ามันแปลกๆอยู่นะ
ชิลลี่แคส
แปลก
ใช่ใช่ใช่
มันจะมีอะไรล่ะคะ
ขอข้าวไข่ดาว แบบ
พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่า
อะไรนะขอดูในงานก่อนอ๋อ
คนที่เพิ่งมาทำงานที่นี่ไม่ถึงเดือน
ข้าวไข่ดาวไม่สุกหนึ่งที่ครับแต่สุกนิดหน่อยนะครับ
จะกล้าไปแอบนอนหลับแล้วเหรอ
โอเคค่ะเดี๋ยวฉันจะทำให้เร็วๆเลยนะคะ
นี่ คุณเล็กก็จะหมดความอดทนแล้วนะคะพี่ภู
คุณเป็นแก๊ปเหรอคะ ใช่ครับ
มันจะอะไรนักหนาแกแค่ไล่ลุงนิดมันออกอ่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
คุณเล็ก
ฉันอะทำงานผิดพอดีเลยนี่นะคะ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ให้พี่จัดการเองนะ
ฉันให้ข้าวกล่องคุณค่ะอ๋อไม่เป็นไรครับผมเพิ่งกินมา
พี่ได้ยินมาว่าคุณเล็ก
อ๋อโอเคค่ะ
อยากไปทานข้าวที่เชียงใหม่ใช่ไหม
ระหว่างรอกินข้าวรอดีกว่าไหนมีอะไรกินบ้าง
งั้น เดี๋ยววันนี้พี่จะยอมทิ้งงานเพื่อน้องสาวของพี่เลยนะ ถูกไหม
กินที่ถูกที่สุดดีกว่า
เปลี่ยนโปรแกรมเป็นไล่นางนิดออกได้ไหมคะ
ไม่ เอากินน้ำไปก่อนละกันโคลานี่กินน้ำแป๊บซี่ ฮิฮิอร่อย ข้าวเสร็จแล้วค่ะ เอาเหรอครับ
นิดรู้งาน
ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
แต่ผมเชื่อนะครับว่าคุณนิดเป็นนิอู
ครับ
พักต่อนะครับ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ฉันยังหาซื้อกล่องมาติดไม่ได้เลยเนี่ย
แค่นี้ก็แย่แล้วอะ
แย่ยังไงครับ
เขียวทั้งตัวเลยฉัน
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณนิพนธ์กับคุณวัดมากเลยนะคะที่อุตส่าห์เป็นห่วงนิด
ร้านชานมไข่มุกนี่ใช่ไหม
นิดขอตัวไปทำงานต่อแล้วกันนะคะ
นี่มั้ง เฮ้ย ไม่ใช่สิ อันนี้มันในเซเว่นหรือมินิมาร์ท
นี่คนงานหายไปหมด
มินิมาร์ทกับเซเว่นก็เหมือนกันแหละ
นั่นสิ
เอ้ยป้าหลบหน่อย
ยังอยู่เวลาพักกลางวันซะหน่อย
อยู่ในสวนสนุกนี่นะ ฉันจำได้
ไม่รู้ค่ะว่าพวกเขารวมตัวกันอยู่ที่ไหน
ลายยายายายอุ้ย ฉันหมูฉันคิดว่าฉันขี่มอไซค์ไม่ดีเลยอะ ตอนนี้ก็น่าจะ6 โมงแล้วนะ นั่นไงร้านชานมไข่มุก เอาอยู่ เอาชานมไข่มุกหนึ่งที่ครับ โอเคจ้า
เดี๋ยวใจเย็นๆ
รอแป๊บนึงนะจ๊ะ
ค่อยๆคุยกันก็ได้
ไม่พวกเราจะไม่คุยถ้าคุณนิดอยู่
กำลังตำ งั้นผมขอซื้อไอติมหน่อย
ทำงานไม่เป็นก็แกล้งป่วยแกล้งไม่สบายถ้าอย่างนั้นพวกเราแกล้งป่วยบ้างจะเป็นอะไรไปใช่ไหม
อร่อย นี่จ้า ขอบคุณครับ
ฉันไม่ได้แกล้งไม่สบาย
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ
ฉันเป็นลมจริงๆ
ร้านเราอร่อย
ฉันขอโทษก็ได้ที่ฉัน
ครับ
ให้โอกาสฉันหน่อยสิ ไม่
ไปส่งดีกว่าไหนดูที่บ้านสิอ๋ออยู่ที่นี่รีบไปดีกว่าอ้าย
คุณนิดออกไปเถอะพวกเราไม่ต้องการคุณนิดแล้ว
เดี๋ยวเรียกแต่แหลกอย่างนี้
รีบไปรีบไป
ขออยู่ทำงานของคุณแล้ว
รีบไปรีบมา
แล้วเอาไปได้พรุ่งนี้
นี่ฉันจะเหินลงไปให้ดูนะ ปิ้ว
ทุกคนนะครับ
ถึงนี่แหละฉันน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไฟแดง ไฟแดงไฟเขียวแล้วป้าไฟเขียวแล้ว
แล้วฟังให้ดี
ป้าไม่ดูทาง
คุณนิดไม่ตั้งใจ
เอาใครมาโรงเรียนตอน7 โมงเอ้ย 6 โมงนี่สงสัยลืมกระเป๋า
คนเราทุกคนสามารถทำผิดพลาดกันได้ แล้วถ้าพวกเรามัวแต่ประท้วงกันแบบนี้
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีจ้า
งานมันก็ไม่เดินทุกอย่างก็เสียหายหมด
เฮ้ยบ้านก็อยู่ในฟาร์มมั้งเนี่ยสงสัยเขาชอ
แต่ถ้าคุณนิดไล่พวกเราออกหมด งานก็เสียหายเหมือนกันนะคะ
อะไรนะ
บเล่นฟาร์ม
คุณนิดเนี่ยเหรอจะไล่พวกคนออก
เขาชอบไปเล่นกับหมูสงสัยเขาทำงาน
ใช่
นี่มันเรื่องอะไรกัน
เกษตร
ถ้าคุณวัดกับคุณนิพนธ์อยากคุย
อ๋อ เจ็บหน้าฉัน
คุณต้องบอกเธอครับ
ต้องไปโรงพยาบาลเนี่ย
อะไรนะ คนงานกำลังประท้วง
นี่
ค่ะ
แล้วฉันจะมาทางนี้ทำไมนี่ทางนี้ไปยากยาก
คนงานมันโกรธค่ะที่งาน ที่คุณนิดอะอู้งาน แถมยังจะไล่คนงานออกอีกนะคะ
นี่ไป
หลายเรื่องค่ะพ่อเลี้ยง เห็นไหมคะพี่ภู
Let's go เนี่ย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 
หรือว่า ไล่มันออกนะคะ ก่อนที่มันจะทำให้ไร่ของเราร้อนไฟนะคะ
เฮ้ยเร็วแล้วเร็วแล้วเร็วแล้วโอ้ยรถเขาโคตรหรูเลยอ่ะ
พี่จัดการเรื่องนี้
จัดการ พี่ภูจะจัดการยังไงคะ
เนี่ยเขาน่าจะทำงานเกษตร
พี่ยังไม่รู้เหมือนกัน พี่คงต้องคุยกับผู้คนงานก่อน
ติ้ง นอง
นี่พี่ภูจะรอคุยอะไรนักหนาคะ
ติ้ง
นางพวกเขียนก็บอกอยู่ว่าพี่วัดกับพี่
นอง
ไร่ของเราไม่มีวันสงบหรอกนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า สนุกจังเลย เฮ้ย ข้าวมาส่งแล้วแน่เลย จริงด้วย ข้าวมาส่งแล้วครับคุณจ่ายไปแล้วใช่ไหมครับใช่ค่ะ
เราเป็นผู้บริหาร
โอเคครับ ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้ามาสั่งผมใหม่ก็ได้นะครับ ค่ะ น่ากินจังเลย ไปกิน ดีกว่า แกะกล่องก่อนสาระไปดีกว่า
อยากให้คุณนิดลาออกไป
อุ้ยมีหมูกระทะด้วยฉันกินดีกว่าหมูกระทะ
แล้วจะออกไปได้หรือยังล่ะ
ไหนมีอะไรบ้างฉันสั่งอันนี้ดีกว่า
ดูน่ารังเกียจ
อร่อยอร่อย อุ้ย
ผมว่าเราไปคุยกันที่อื่นดีกว่านะครับ
ไม่ได้ไม่ได้พอแล้วพอแล้วใส่กล่องไปกินต่อ
คุณวัด
ฮิฮิ ไปดีกว่าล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 า ไปแล้ว ไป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 หาที่รองานตรงร้านซูชิที่เดิมเพราะพ่อฉันทำงานที่นั่น แต่ฉันก็ส่งให้พ่อด้วย
จริงๆ เนี่ย ไม่เห็นต้องคุยอะไรกันอีกเลยนะคะ เห็นอยู่ว่าคนงานฉันไม่ชอบ ไล่มันออกไปสิคะ
เดี๋ยวสิคุณเล็ก
ถนนก็สวยเขาทำใหม่แน่ๆเลย
คุณเล็กไม่คิดเหรือว่าการประท้วงครั้งนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆนะ
อย่า
แปลก
อี
แปลกยังไง
ถึงแล้วนั่งรองานต่อ
ก็โดยรวม คนงานบอกว่าคุณนิดไม่จริงใจกับพวกเขา แถมยังเรื่องที่คุณนิดจะไล่พวกเขาออกอีก แสดงว่าต้องมีคนปล่อยข่าว
แสดงว่า
น่ากินจังเลยกินเลยดีกว่า
มันต้องมีคนอยู่เบื้องหลังการประท้วงครั้งนี้
อร่อยจังเลย
พี่วัด อย่ามามองหน้าคุณเล็กแบบ คุณเล็กไม่ชอบ
อร่อยจัง
ไม่ชอบที่พี่มองหน้าหมายความว่าไง
พี่วัดอย่ามากวนประสาทคุณเล็กนะ
พี่ไม่ได้กวน แต่คุณเล็กร้อนตัว หรือว่าคุณเล็กรู้ว่าคนงานมีเบื้องหลังในการประท้วงยังไง
พี่วัด
งำงำงำ
พูดให้มันดีๆนะ คุณเล็กไม่รู้เรื่อง
เราหยุดทะเลาะกันได้แล้ว
อร่อยจังเลย
นี่ ตอนนี้เรามีปัญหาต้องจัดการเพราะว่าถ้าปล่อยไว้หลายวัน
อิ่มแล้วเอาจานไปล้างดีกว่า
ไร่ของเราอาจจะเสียหายได้
ล้าง เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิไหนที่จานล้างฉัน
เห็นหรือยัง ว่าเธอ ทำให้คนอื่นเขาลำบาก
อ๋อมันมีที่เครื่องอัตโนมัติ
คุณเล็ก คุณเล็กอย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เลยนะ
ให้ฉันลืมเลยอ่ะฉันใส่ตู้เครื่องก่อน
ทำไมคะ พี่มัวแต่ช่วยมันหรือไง
ชิป อันนี้ ชิปชิปชิป
พี่แค่จะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายเท่านั้นแหละคุณเล็ก
เสร็จแล้วเอาจานเก็บก่อนตึ้ง
งั้นก็ไล่มันออก ที่จะให้คุณเล็กพูดต่อผู้ออก
กินน้ำดีกว่า ฉันสั่งชานมไข่มุกมา
แล้วก็ยุติปัญหานี้ด้วยตัวเอง
อร่อยอร่อย
รับผิดชอบ เธอจะทำอะไร
อากาศก็ดีดี วิ่งเล่นสนุกจังเลย
คุณนิดครับ
เปิดรับฟังเธอไว้นี่แหละ
คุณนิดครับอย่าเพิ่งครับคุณนิดคุณนิด
อันนี้ห้องน้ำฉันไปห้องนอนสิห้องนอนมีระเบียง สนุก
คุณนิดครับ
อี วิมันหอคอยเลยว้า เฮ้ยฉัน จับทันฉันตึงไหมล่ะ
หนูคุยกับคนงาน
แต่ฉัน เอาไข่มุกหมดแล้วไปทิ้งขยะก่อนดีกว่าเราเดินเอาไปทิ้งเสร็จแล้วแล้วเราก็กลับมาที่เดิมอ้าว
ฟังฉันก่อนได้ไหม
สนุกจังเลย
เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าฉันไม่เคยคิดที่จะไล่ใครออก
เฮ้ยทำไมตอนนี้มันหนาวๆจังไปหาหมวกมาใส่ดีกว่า
ตรงกันข้าม ฉันมีความสุขที่ได้ทำงานกับทุกคนที่นี่
ตู้เสื้อผ้าอ๋อนี่ไง
แต่ในเมื่อทุกคนไม่พอใจในการทำงานของฉัน
ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะยังไงฉันไม่เอา เพราะมันไม่ได้หนาวหัวสักหน่อยฉันใส่เสื้อแขนยาวสักด้วย
ฉันจะไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
แต่ฉันน่ะจะดูต่อดีกว่าอันนี้
ให้คนงานนะคะ
ทำไมฟ้าครึ้มๆจัง
โอ๊ย
มีฝนปรอยลงมาด้วยหลบเข้าก่อนหลบไม่สบาย
เดี๋ยวคนอื่นก็ไม่อยู่
เอ้ยยังไม่มิดชิด
โทษค่ะ ฉันบอกแกแล้วไง ว่าฉันจะไปก็ต่อเมื่อนางนิดเนี่ย
เฮ้ย ฝนตกเหรอเนี่ย
มันออกไปจากไร่ละ ตอนเนี้ย
เย่ฝนตกอากาศดี
ฉันรู้ว่าพรพูดเพราะความเป็นห่วงฉัน
เย่ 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 เย่เย่ฝนตก
คุณเล็ก
เย่เย่ฝนตกสตรอเบอรี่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 แช่อยู่ในตู้เย็นมีคนเดินผ่านไปเห็นก็เลยหยิบมากิน
ฉันขอโทษนะพร ฉันทำตามที่พูดไม่ได้ แต่บางครั้งคนเราก็ต้องยอมเปลี่ยนอุดมการณ์
เขานั้น
เพื่อให้คนบางส่วนมีความสุข
รู้สึกเน่าแล้วเขาเลยเดินไปทิ้งแล้วคนที่ซื้อสตรอเบอรี่มาเขาก็เดินไปตรงไปที่ตู้เย็นแล้วเขาก็
ฉันขอบคุณแม่อุ๊ยกับพรมากเลยนะจ๊ะ
เห็นสตรอเบอรี่หายไปแล้วเขาก็ไปถามคนที่กินและมันเน่าเขาก็บอกไปว่า
ที่ห่วงฉัน แต่นี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว
ฉันเอาไปทิ้งให้แล้ว เขาก็บอกว่าโอเคโอเคโอเค อุ๊ย
ใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ตกแล้วอ่ะหุยไม่ได้ตกไม่ฝนไม่ได้ตกมา
ก็ ในเมื่อเจ้าตัวไม่สบายเราคงห้ามไม่ได้
100 พันปี เพิ่งมาตก
โอ้พี่ภู
อุ๊ยดีใจจังเลย
พี่ไม่คิดเลยครับว่าคุณนิดโดนแกล้ง
ซับซับซับ
นี่ในวัด พี่ว่าเราน่าจะคิดว่า
เอ้ย
เราจะหาใครมาทำงานแทนน่าจะดีกว่านะ
ไม่ได้ทะลุมาใช่ไหม ฉันอยากเล่นน้ำฝนงั้นขอนิดนึงละกัน
พ่อเลี้ยงครับ
วิว
ขอตัวไปทำธุระแป๊บนึงนะครับ
สนุกจังเลยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่สบาย สบายตัวก่อน ทำอะไรดีอะ เออฉันมี รายงานงั้นฉันปิดอันนี้แล้วฉันไปดูข้างบนต่อดีกว่า อ่ะเปิด
คน ครับ มีอะไรเหรอ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับคุณวัด
ไอ้ฉันกดหาปุ่มนั่งไม่เจออะทำ
แต่ผมดูส่วนผสมมีฆ่าเชื้อปั๊บก็ล่อก็เลยอยากอ้างลอกไปดูอะครับ
ฝนตกเย็นจังเลย
แล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าสนุก
คุณเล็กก็ยังไม่กลับ พอเจอสายก็ตรงนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจุ๊บว่าบ๊ายบายเฮ้ยเย็นจังเลยบ๊ายบา
ก็จะเกิดขึ้นขนาดนั้นน่ะ หรือว่า คุณเล็กเขาจะเบี้ยว
ยปิ้วอีฝนตก
ไม่หรอกค่ะ คุณเล็กรับปาก